สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอา ขอบตัวนี้มาให้ดูนะคะ เพื่อนๆดูนะ ขอบตัวนี้ ความสูงของขอบเขาทำมาประมาณ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้ว แต่เวลาลูกค้าใส่เนี่ย มันจะค้ำนะคะ มันจะค้ำท้องเพราะว่าขอบใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นขอบแนวลักษณะตรงเนาะเป็นแนวลักษณะตรง พอใส่ปุ๊บมันก็รัดตรงนี้ด้วย แล้วตรงเนี้ยก็เหลือนะที่เป็นด้านบนของขอบ แต่ตัวเนี้ยเขาจะติดกับตัวกระโปรงมา ถ้า เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเจอลักษณะขอบใหญ่แบบนี้ไม่ต้องซื้อมานะ ถ้าใส่แล้วมีปัญหาแน่นอนนะคะ เนี่ยเราอันนี้ลูกค้าก็เลยมาให้เหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้ ให้ลดขอบเหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้ ในกรณีที่ลดเราก็ต้องรื้อขอบออกมาทั้งหมดนะ แล้วเสร็จแล้วตัวเนี้ยมันเอวมันน้อยนะคะ เอวมัน26ลูกค้าจะเอาเอว28มันก็ต้องกระจาย ตัวกระโปรงนะคะ ตัวนี้ด้วย เนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็นทวิตนะ อันนี้รื้อให้ลูกค้าดูก็เลยรื้อระเบิดเถิดเทิงเลยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันเลยจ้า กระโปรงตัวนี้นะคะเขาเย็บจีบทวิตมาก็จะมีรอยเดิมอยู่ใช่ไหมเราก็จะใช้รอยเดิมนะคะ จะใช้รอยเดิมของเขา เขาจะมีรอยเย็บมาเนี่ย เราก็จะกัดไว้ก่อนนะคะ เอาเส้นเย็บเดิม จะเป็นกระโปรงทวิตต่อสะโพกก็ไม่เชิงนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทรงอะไรของเขา แต่เป็นจีบทวิตรอบตัว กัดเสร็จแล้วจากนั้นเราจะเย็บนะคะ ถ้าหากว่าเราเย็บรอยเดิมเอวเขาก็จะได้26เหมือนเดิมที่ลูกค้าบอกว่าคับไปใส่ไม่ได้เนาะเราก็จะขยับจาก เข็มหมุดจากเข็มหมุดที่เรากัดเข็มหมุดเนี่ยออกมานิดนึงนะคะ ประมาณไม่ถึง1 4นะนิดเดียว เย็บลงมาประมาณ2นิ้วนะคะ อันนี้เราไม่ได้จับจีบใหม่นะจีบเข้ามาอย่างไงเราเย็บเท่านั้นเลยนะ จีบเขาก็จับมาก็ไม่ค่อยเท่ากันหรอกนะคะมันเป็นงานซื้อนะมันจะทำแบบ ผ้ามันชิ้นเดียวเล็กๆอ่ะ บนรอบตัวมีตะเข็บต่อแค่ตรงซิปอันเดียว เย็บแบบนี้ไปจนครบทุกเกล็ดเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วรีดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คว่าได้28นิ้วไหมนะคะ นี่ก็จะได้14นิ้วก็28พอดีนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำขอบ เนี่ย มันใหญ่ขนาดนี้ผ่ากลางเลยเลาะออกมาแล้วก็ผ่ากลาง เอาขอบที่ผ่ามาต่อกัน เพราะว่ามันไม่พอ28นิ้วนะคะ เอาไปรีดขอบให้เรียบร้อยนะคะ ขอบตัวนี้พี่จะไม่ใส่เคมีนะคะ พี่จะใช้ขอบ ผ้ากาวที่เขา รีดมาเลย เพราะว่าเขารีดทั้งผืนนะ มันก็จะหนานะคะ ก็เลยจะไม่ใส่เคมี เราจะรีดสันทบก่อน สันทบแบบนี้ก่อนนะคะ การทำขอบมีหลายวิธีนะ เคยบอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะ ที่จะนำไปใช้กันได้นะคะ รีดยาวๆไว้ก่อนเลยค่ะ เราอาจจะใช้ไม่หมดแต่ว่าไม่เป็นไรรีดไปก่อน ให้เราทำงานง่ายๆนะคะ รีดให้เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะ จากนั้นเรามาหาความใหญ่ของขอบนะคะ วัดจากสันทบที่เรารีดนะ ถ้าเราอยากได้ขอบ3เส้นเราก็ติ๊กลงไปที่3เส้นนะคะ แบบนี้ ติ๊กไป ตลอดเส้น ตลอดเส้นที่เราจะรีดนะคะ พอเราติ๊กเสร็จแล้วเราก็รีดก่อนพับนะคะ ตรงที่เราขีดชอล์กไว้ การที่เราจะรีดขอบแบบนี้นะ เวลาเราพับเอามือด้านนี้พับใช่ไหม เราจะไม่ดึงผ้านะคะ เราจะไม่ดึงผ้าออก เราจะพับลงไปเฉยๆ แล้วก็ใช้เตารีดตบลงนะคะ ตบลงก็คือวางทับแบบนี้นะ เขาเรียกว่าตบเตารีดลง ภาษาช่างนะ แต่เราจะไม่ใช่ไถแบบนี้นะคะ ตบลงแบบนี้ ถ้าหากว่าเราไถ ขอบอาจจะโย้ได้นะคะ แล้วก็บิดเวลาเราจะไปใส่กับตัวงาน เนี่ย เรารีดพับไป จนตลอดเส้นนะ รีดด้านหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็มาคว่ำนะคะ คว่ำลงแบบนี้ แล้วเราก็พับ ให้เขาพอดีกันเลยนะ ล่างบนให้ชนเท่ากันพอดี เสร็จแล้วก็มาเช็คอีกทีเห็นไหมคะ ก็จะได้14เป๊ะ28นะ
12 ล้าน 30 ล้านมาแล้วครับ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ก็มีเท่านี้นะคะวิธีการ ใส่ขอบวิธีการลดขอบที่ใหญ่นะ เนี่ยอันนี้เหลือแล้วก็เก็บไว้นะคะเก็บให้ลูกค้า ลองทำกันดูจ้าเพื่อนๆไอ้ตัวนี้ยื่นเอาไว้เผื่อลูกค้าขยายเอวออกนะคะ ด้านล่างของขอบที่เราเข้าครั้งแรกเราจะต้องยื่นส่วนตัวนี้จะเท่าพอดีกับซิปนะคะเวลาติดตะขอก็จะติดอย่างนี้